สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับมื้อนี้มาพ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดตำบลภูดินนะครับเอามาเบิ่งตลาดควายกันก่อนมื้อนี้นะครับช่องเพียงพอ channel นี่ไทยควายนะครับแล้วก็มีช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel ไทยวัวนะครับผมแยกกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับสิไปทายอยู่คอกนะครับบ่แม่นทั้งงัวทั้งควายนะครับกับไปทายได้นะครับ ราคาบ่แพงนะครับคุยกันโทรมาผู้ใดอยากขายงัวขายควายในคอกของท่านนะครับให้บ่าวชัยศรีสะเกษหรือว่าช่องเพียงพอ channel ไปทายให้ก็ได้นะครับ เอาเช้านี้นะครับวันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมมาเปิดราคากันนะครับ มาเบิ่งเจ้าแรกกันเลย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งตัวงามๆนี่ ตัวนี้ แม่นางน้อยเนาะ อ่าลูกของตัวใดครับตัวนี้พี่
ลูกเบิ่มจูเนียร์ครับ
เอามาเบิ่งตัวนี้นะครับพี่น้องตัวแรกนี่ลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับวัยประมาณ จะ
เก้าเดือน
เก้าเดือนเนาะตัวนี้ประมาณเก้าเดือนเบิ้มจูเนียร์นะครับส่วนสูง โดยประมาณเท่าไหร่ครับนี่
สิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดนะครับร้อยสิบแปดนะครับแข้งขา รับประกันไม่มีตำหนิเอาเบิ้งเล็บก่อนพี่น้องเล็บหน้าเล็บหลังเด้อนะครับ เบิ้งเอาก่อนนะครับนี่หน้าตาเพิ่นเบิ้งอัตลักษณ์เพิ่นนี่ชัดเจนนะครับนี่เบิ้มจูเนียร์นะครับสวยๆเลย นี่เบิ้งเอานะครับ อ้าวท้ายเบิ้งเอาไปเบิ้งทาง ช่วงท้ายมันนำนะครับอีกข้างหนึงนะครับนี่อีกข้างหนึง นี่หางเบิ้งโค่นหางเบิ้งเอ่อ เบิ้งพัวหางนะครับนี่เบิ้งเอานะครับผมสวยๆเลยลูกเบิ้มจูเนียร์ตัวนี้นะครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผมพี่
ห้าหมื่นห้าพันครับ
เปิดราคาไว้ห้าหมื่นห้าพันนะครับตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพันกับต่อได้คือเก่านะครับเพิ่นเอ่อเพิ่นเปิดราคาไว้นะครับ เอารับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับตัวนี้ตัวนี้มีใบ
นี่อะไรครับ
มีใบเกิดอยู่เนาะอ่านี่นี่ใบเกิดเพิ่นอ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่ อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าเพิ่นโทรมาสอบถามเอานี่นะครับผมลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับผมโอเคห้าหมื่นห้าพันนะครับตัวแรก ไปเบิ้งตัวต่อไปของเพิ่นเอามาจากตัวมื้อนี่
ประมาณสามตัวครับ
เอามาสามตัวอ่ะมาเบิ้งสวัสดีครับผม อ่ะ นี่คนจูงอีกผู้หนึ่งเด้อนะครับผมมาเบิ้งตัวนี้ ตัวนี้อ่าลูก
ตัวนี้ลูกช้างอุดรค่ะ
ลูกช้างอุดรนะครับพี่น้องลูกช้างอุดรจักเดือนแล้วครับผมพี่
เดือนค่ะ
ลูกช้างอุดรเจ็ดเดือนนะครับผมวัยเจ็ดเดือนส่วนสูงประมาณ
ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสามนะครับโดยประมาณนะครับพี่น้องช้างอุดรตัวนี้มีใบอยู่บ่ครับผม
นี่ค่ะเอกสาร
อ่าเอกสารครบนะครับผมแข้งขาดีรับประกันตำหนิคือกันตัวนี้
ประกันค่ะ
อ่าเบิ้งเล็บช้างอุดรก่อนพี่น้องลูกช้างอุดรนะครับนี่เล็บหน้าเล็บหลังนะครับผมนะครับ
ไว้ยืนขอดเล็บ
สวยงามนะครับ เบิ้งอัตลักษณ์ อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำคือกันเบิดนะครับผมอัตลักษณ์ควายนะครับ นี่ เอาเอกสารครบนะครับตัวนี้ สวยๆแม่นางน้อยสวยๆเลยตัวนี้นี่เบิ้งโค่นหางโค่นหางสวยนะครับผมนะครับพวกหางสวยๆนะครับ เอาท้ายรอบๆตัวให้เบิ้งเลยพี่น้องนะครับ ลูกสร้างอุดรตัวนี้เปิดราคาไว้จักบาทครับพี่
ตัวนี้เปิดไว้หาหมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันนะครับห้าหมื่นเก้าพันต่อรองได้คือเก่านั่นแหละนะครับผมเพิ่นเอามาสามตัวมื้อนี้มีตัวสวยๆเลย
แม่น
อ่ะโอเคอีกตัวนึง
ค่ะนั่น
มาเบิ่งอีกตัวนึงนี่ครับ ตัวนี้บ้านๆเฮาบ่
แม่นค่ะตัวนี้ลูกบ้าน
ตัวนี้ลูกบ้านๆเฮานะครับผมแม่สาวน้อย
ๆค่ะ
นะครับ นี่เบิ่งหน้าตาแต่ว่าเขางามนะครับเนาะ
แม่นค่ะเขาเปิดดี
เขาเขากลางดีนะครับผม
แม่นค่ะ
นะครับนี่เขาเปิดดีแข้งขาดีเล็บดีนะครับนี่ เล็บดีแข้งขาดีส่วนสูงวางประมาณร้อยยี่สิบเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามค่ะ
ร้อยยี่สิบสามนะครับตัวนี้นะครับ ลูกสาวบ้านๆเฮาแต่ว่าสวยคือกันนะครับ เปิดราคาหลายปานไหนครับตัวนี้ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นค่ะ
ตัวนี้เปิดราคาไว้สามหมื่นบาทนะครับพวกหางเงานะครับพวกหางงามคือกัน สามหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ
แม่นค่ะ
อ้าวพี่เพิ่นเอามาสามโตสามโตสามชุดผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหาเพิ่นได้เบอร์ใดครับผม
ศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าค่ะ
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าอ่า
ห้อยหมูค่ะ
ในหอยหมูเนาะ
แมน
อ่ะโอเคขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะเปิด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เอาไปต่อกันอีกวันนี้ ตัวนี้ของผู้ใดนอครับนี่ ของพี่บ่ ของพี่แม่ลูกบ่อ่าสวัสดีครับผม มามาหาเบิ้งทั้งพี่ เอามาเบิ้งมูล่าบ่พี่นี่ <coughs> แม่ลูกสไตล์มูล่าเด้อพี่น้องนี่เบิ้งท่าทางเด้อนี่ เบิ้งเขากลมๆนะครับแม่ลูกนี่ตัวนี้ลูกเพิ่นลูกนี่ผสมตัวใดไว้ครับพี่ตัวนี้ ลูกเบิ้มเบิ้มพันล้านบ่ นะครับลูกเบิ้มพันล้านโอ้เดี๋ยวไปเบิ้งลูกที่หลังเอาเบิ้งแม่ซะก่อน แม่ขนดกๆนี่ละส่วนสูงประมาณเท่าไหร่พี่ร้อยสี่สิบถึงบ่ ประมาณ ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเจ้าของเพิ่นแจ้งมานะครับร้อยสี่สิบเอ็ดประกันร้อยสี่สิบเพิ่นว่านะครับผมตัวนี้นอนกี่ตมบ้านๆเฮาเลยตัวนี้นะครับ เอาได้ลูกจักโตพี่ตัวนี้พี่ ลูกแรกแม่นบ่นะครับได้ลูกแรกลูกตัวเดียวพี่น้อง อ่าเบิ่ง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 ช่วงท้ายมันนำนี่ นะครับเบิ่งเบิ่งช่วงท้ายแล้วพี่น้องเด้อ ลูกแรกนะครับ นี่ลูกเพิ่น ลูกได้จักเดือนแล้วพี่ ลูกได้ห้าเดือนตอนนี้มีใบรับประกันอยู่บ่มีใบเกิดบ่ อ๋อใบบ่เห็นเนาะ ลูกเบิ่มพันล้านแต่บ่เห็นใบเบิ่งเบิ่งตนเบิ่งโตมันพี่น้องนี่นะครับ โบกก้านดีนะครับลูกลูกสาวเพิ่นลูกสาวบ่พี่ ลูกชายบ่ เบิ่งผิดเบิ่งถือได้ต้องซองเบิ่งเอา ลูกชายนะครับนี่โบกก้านดีนะครับอนาคตพอพันธุ์คือกันตัวนี้นะครับผม เอาเบิ่งหน้าตาเบิ่งแข้งขาเด้อพี่น้อง แข้งขาเบิ่งเล็บนะครับ ลูกเพิ่นก็วางร้อยสิบแปดบวกนะครับนี่ เบิ่งโค่นหางพี่น้อง นะครับตัวนี้บ่มีใบเด้อพี่น้องเด้อใบบ่เห็นเพิ่นว่านะครับผม เอาแม่ลูกพี่เปิดหลายปานใดพี่ เจ็ดหมื่นห้าเนาะ เอาลูก ลูกโตผูนะครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาทอ่าพร้อมแม่ลูกแรกนะครับนี่ลูกแรก อ่าแม่สไตล์มูล่านี่แหละเจ็ดหมื่นห้าพันบาทรับประกันตำหนิทั้งสองโตทั้งแม่ทั้งลูกแต่ว่าแม่นี่เริ่มสิเป็นสัตว์แล้วนะครับผมแม่เริ่มเป็นสัตว์แล้วเริ่มสิผสมได้แล้วนะครับ อ้าวเจ็ดหมื่นห้าพันบาทสองตัวผู้ใดสนใจนี่พี่เอามาจากโตมั้นี่
ตัวเดียว
เอามาชุดนี่เป็นบ่เอาคมนี่เปิดเจ็ดหมื่นห้าฝากเบอร์โทรน้ำแน่ครับพี่
ครับ ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์อ่าในหอยยังครับพี่
ห้อยแจ้
ในหอยแจ้เนาะ
ครับ
มาจากไสมือนี่
คำม่วงครับ
ในหอยแจ้คำม่วง โอเคขอบคุณหลายๆครับพี่ ขอบคุณครับ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาได้พี่น้องนี่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่ส่งสไตล์มูล่านี่แหละแต่ว่าลูกเพิ่นลูกเบิ่มพันล้านนะครับบ่มีใบดอก เอาไปต่อ ไปต่อตัวต่อไปเดี๋ยวเอาทั้งพี่ก่อนเด้อเอาทั้งพี่ก่อน <laughs> อ้าวของผู้ใดนี่ตัวนี้ อ้าวสวัสดีครับผม ทีมงานพ่อพลนี่ตัวนี้ตัวนี้ลูกชายเล่า <laughs> อ่ะมาจากโตมันนี่ครับผม
เอามาทั้งหมดหกตัวไอ้
เอามาทั้งหมดหกตัวเอามาแจงตัวแรกก่อนเนาะ
มาแจงตัวแรกครับผม
ตัวนี้ตัวนี้บ้านๆเฮาเป็นบ่นี่
บ้านๆออกมูลานิดๆ
อ่าสไตล์ออกมูล่าผสมเนาะตัวนี้พา
ครับผมพามาแล้วครับ
นะครับ มูล่าพามาพี่น้อง
แต่ว่าตีท้ายหลายแล้วล่ะ
นะครับตัวนี้มูล่านิดๆนะครับเป็น เอ่อ ตัวนี้แม่สาว
แม่สาวครับ
แม่สาวนะครับประมาณจักเดือนพี่
ตัวนี้ประมาณยี่สิบครับ
ประประมาณเท่าไหร่ก่อน
ยี่สิบเดือนยี่สิบ
ประมาณยี่สิบเดือน
ยี่สิบถึงยี่สิบสองเดือน
ประมาณเกือบเกือบสองปีเนาะตัวนี้เนาะ
เกือบสองปีครับ
นะครับตัวนี้เด้อพี่น้องนะครับแม่สาวส่วนสูงประมาณเอ่อร้อยยี่สิบบ่ครับนี่
ร้อยยี่สิบกว่า
ประมาณร้อยยี่สิบบวกเนาะ
ครับผม
นะครับแข้งขาดีเบิดตัว
ดีครับผม
แข้งขาดีเบิดรับประกันตำหนิตัวนี้เปิดราคาจักบาทครับผม
เปิดไว้สามสิบสองครับ
ตัวนี้เปิดราคาไว้สามหมื่นสองพี่น้องนี่นะครับ อ่าถุงน่องนี่เพิ่นชัดเจนแห้ง
ครับ
นะครับ นี่เบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเล็บพร้อมพี่น้องนะครับตัวนี้รับประกันทายางพร้อมได้นี่นะครับ สามหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
สามหมื่นสองพันครับ
สามหมื่นสองพันนี่พี่น้องนี่สามหมื่นสองพันตัวแรกของเพิ่น เอาไปดูตัวต่อไป ของเพิ่นเอามาหกตัวคุณมื้อนี้
ตัวนี้เดี๋ยว
มาเบิ่งตัวต่อไป
ตามันถือไม่พูดตอด
ตัวนี้ตามันถือแมงภูตอดเพิ่นว่า
ตามันมันดำ
แต่ว่าก็รักษาอยู่เป็นบ่
รักษาอยู่ครับยุบแล้วครับเนี่ย
อ่ายุบแล้วยุบแล้วจักหน่อยเพิ่นว่าตามันถือแมงภูตอดเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับ
เปลือกตามัน
เออสไตล์บ้านๆเฮา นะครับผมส่วนสูงก็วางประมาณ
ร้อยเก้า
ร้อยยี่สิบนี่ครับร้อยยี่สิบบวกจักหน่อยนะครับเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับผม
เปิดไปสองหมื่นหกครับ
ตัวนี้เปิดบ่แพงนะครับพี่น้องสองหมื่นหกพันบาทนะครับกำลังรักษาตาอยู่แมงภูตอดเปลือกตอดเปลือกตามันนะครับผม
ตอดเปลือกตามัน ตามัน
อ่า
ดวงตาดีครับไม่ได้บอดไม่ได้
อ่าแข้งขาก็ดีนะครับแข้งขาดีอยู่สองหมื่นหกพันเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
สองหมื่นหกพันนะครับ ตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังตัว
บ่มีครับผม
บ่มีตำหนิส่วนอื่นนะครับ
ประกันตำหนิ
ประกันตำหนิเอามาเบิ่งโตต่อไป
ตัวต่อไปครับ
มีแต่สไตล์บ้านๆเขาเลยแม่นบ่มื้อนี้
แม่นครับ
เอาโตโตต่อมานี่พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับส่วนสูงสูสีกันแล้วโตแรกนะครับประมาณร้อยยี่สิบน้อยๆนะครับผม
สูสีกันครับ
เอาแม่สาวคือกันตัวนี้
แม่สาวคือกัน
เอาเบิ่งเบิ่งเขาพี่น้องเขางามอยู่ตัวนี้นะครับแม่สาวตัวนี้
ลาเขาเดียวกัน
ดูอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำครบคือกันตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไปเท้าแปดครับ
ตัวนี้เปิดไว้เศร้าแปดนะครับหลักเศร้าเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับหลักเก้าครับ
นะครับสองหมื่นแปดพันบาทนะครับสองหมื่นแปดนี่ก็ต่อรองได้อยู่พี่น้องนะครับต่อรองก็มาได้อีกนะครับ
ได้ครับผม ครับผม
ควายสไตล์บ้านๆเฮาตัวนี้ก็บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
อ่าบ่มีตำหนิหยังนะครับสองหมื่นแปดพันนะครับเอาเบิ่งท้ายก่อนนะครับท้ายสวยคือกันนะครับ แข้งขาดี
แข้งขาดี
เอาไปเบิ่งอีก
อีกตัวนึงครับ
เอาตัวนี้ ตัวนี้มันหะหยังหนอนี่
มันหาตะคายรถอ่ะ
หะตะคายรถพี่น้องนี่
นี่หายแล้ว
นะครับหายแล้วละ
หายแล้ว
นะครับตัวนี้โบกันดีอยู่ตัวนี้ขนดกดก
ครับผม
แม่สาวน้อยนะครับ ตัวนี้ส่วนสูงกับวังร้อยยี่สิบนี่ละนะครับโดยโดยประมาณนะครับผมเอาโบกันดีเบิ้งเล็บพี่น้อง
ประมาณนี้ครับ ครับ
ถุงน่องขาวเพิ่นสวยๆเลยนะครับผม อ่ะหน้าตาเบิ้งหน้าตาเอา
ครับผมหน้าตา
นะครับ ตัวนี้ประมาณจักเดือนครับผม
ตัวนี้กับประมาณเขายี่สิบเดือนนี่แหละครับ
ประมาณยี่สิบเดือนนะครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดไปสามสิบสองครับ
ตัวนี้เปิดไว้ราคาสามหมื่นสองพันบาทนะครับสามหมื่นสองก็ต่อรองได้อีกนะครับเอาเบิ้งท้ายมันบ่นี้พี่น้อง ท้ายสวยอยู่นะครับผม
ครับผม
ท้ายสวยนะครับท้ายสวย หางงามนะครับผมตัวนี้สามสิบสองเนาะตัวนี้
สามสิบสองครับ
สามหมื่นสองพันบาทเอา ของเพิ่นเปิดไว้หลายโตอยู่พี่น้องยังบ่เบิดมันบ่
ยังไม่เบิดครับผม
ยังไม่หมด อ้าวมาเบิ่ง
ลูกผสมครับได้มาใหม่ตอนนี้
ตัว ตัวนี้ผสมบ่นี่
ครับลูกผสมมูลา
ลูกผสมมูล่านะครับเอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนเด้อ
หางบ่ดอก หางบ่ดอกตัวนี้
ตัวนี้หางบ่ดอกกันว่าปกติคันผสมมานี่หางสิพาจักหน่อยเนาะนะครับหางสีขาวจักหน่อยเอาตัวนี้หางบ่ขาวนะครับนี่
แม่หางสะพายจังหน่อย ตัวนี้บ่ บ่ขาวครับ
เอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นซะก่อนนี่
ครับ
นะครับหน้าตาดีนะครับขนดกๆเลย
ครับ
นะครับมูล่าพาลูกเครื่องตัวนี้
ครับผม
อ่าวัยประมาณจักเดือนครับผม
ต้นต้นนี้อยู่ที่สิบเจ็ดเดือน
วัยประมาณสิบเจ็ดเดือนนะครับผมเขางามเนาะเขาตัวนี้เขางามขึ้นกันนะครับอ่าวัยสิบเจ็ดเดือนนะครับ เอาเบิ่งพี่น้องขนดกขนหนานะครับผมแข้งขาดีนะครับ เล็บหลังเล็บหน้าเล็บหลัง อ่ายังดียังใส่การ นี่ยกหางให้เบิ่งพอวเลยเบิ่งเอาพี่น้องนะครับ ตัวนี้หางบ่ขาวนะครับมูลาปลายบ่แซมนะครับผม
แก้มครับ
อ่าลูกลูกสายพันธุ์นี่พานะครับผมเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้เปิดไปสามสิบห้าครับ
ตัวนี้เปิดราคาไว้สามหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
สามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้
ครับ
อ้าวมูนี่หกตัวเบิดแล้วแม่นบ่
เล็กตัวหนึ่งครับ
ยังอีกตัวหนึ่ง อ่ะ มูลานี่สามหมื่นสามหมื่นห้าบ่ ตัวนี้สามหมื่นห้าได้อพี่น้องสายมูล่า เอามาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้เป็นจังใดแน่บัดนี้งามๆนี่ ตัวนี้เป็นลูกของตัวใดพี่บัดนี้
ตัวนี้มันไม่แน่ใจเพราะว่าซื้อในห้วยบ้านเขามา
ซื้อในบ้านมาแม่นบ่
ครับผมเขาเจ้าบ
เอาแต่ว่างามเนาะตัวนี้เนาะนะครับเขาก็งามหน้าตาพี่น้องอัตลักษณ์เพิ่นนะครับเบิ่งก่อนนี่นะครับผม
ครับ
ขนกระดกคือกันตัวนี้นะครับ
ครับผม
เบิ่งเบิ่งทั้งล่างเบิ่งอ่องข้อนะครับผมนี่เบิ่งเล็บพร้อมเล็บหน้าเล็บหลังเบิ่งเอาพี่น้องส่วนสูงกับประมาณร้อยยี่สิบบวก
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบบวกนะครับ
ตัวนี้อายุน้อยก็โมเนี่ย
ตัวนี้อายุหน่อยก็มูลบ่
ครับน้อยก็โมครับ
อันนี้เบิ่งเบิ่งท้ายมันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งท้ายเบิ่งเอ่อ เบิ่งทั้งหลังมันนะครับนี่นี่นี่เป็นจูงให้เบิ่งเยอะ ตัวนี้ประมาณจักเดือนก่อน
ตัวนี้อายุประมาณสิบหกเดือนครับ
ประมาณสิบหกเดือนนะครับเอาสวยๆพี่น้องตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันเด้อตัวนี้นะครับผมนะครับตัวนี้บ้านๆเฮาแต่ว่าสวยนะครับเพิ่นซื้อมาเพิ่นซื้อต่อมาสามหมื่นเจ็ดพันบาทเบิ่งโตเบิ่งตนมันพี่น้องกันผู้ใดสนใจนะครับลองเบิ่งผู้ใดเบิ่งควายควายงามเบิ่งเป็นเบิ่งเอาพิจารณาเอานะครับ
ครับผม
อ่ะบัดนี้ฝากเบอร์โทรนำแน่ครับผม
ครับศูนย์แปดห้าครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาศูนย์แปดห้า
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
ครับเบอร์ผม
อ่าทีมงานพ่อพลโคราชนะครับผมโอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ไปต่ออีกพี่น้องไปต่ออีกนะครับผม
อันย่างอยู่ค่ะรอผสมค่ะ
มาเบิ่งควายดอนในบัดนี้หวัดดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เอามาเบิ่งอ่างใหญ่ๆควายดอนอ่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะครับส่วนสูงเท่าไรพี่ร้อยสี่สิบถึงบ่ครับพี่
อันเกี่ยวค่ะ
ประมาณเนาะ ร้อยร้อยสามเจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปดค่ะ
นะครับโดยประมาณนะครับพี่น้องนี่ โดยประมาณนะครับควายดอนตัวนี้ตัวนี้มีลูกหรือบ่พี่มีลูกมาจากโตแล้ว
ยังค่ะแม่สาวค่ะ
แม่สาว แต่ว่าพร้อมพร้อมผสมหรือบ่
ค่ะกำลังรอผสม
กำลังรอผสมนะครับตัวนี้เอา มาเบิ่งควายดอนพี่น้องนี่นะครับอ่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะครับผม เบิ่งเล็บมันซะก่อนนี่เล็บหน้าเล็บหลังสวยงามคือกันนะครับบ่มีบ่มีตำหนิหยังนะครับผม อ่าเบิ่งหน้าตาเพิ่น
ตำนี้ค่ะรับประกันค่ะ
ไม่มีตำหนิรับประกันนะครับนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับผมนะครับเบิ่งเอา อ่าเพิ่นจูงย่างให้เบิ่ง อ่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ โอ้ นะครับแม่สาว เบิ่งพัวหางพี่น้องเบิ่งโค่นหางนำ พัวหางสีทองสวยๆนะครับนี่สีทองสวยๆเลยนะครับนี่เบิ่งช่วงท้ายนะครับเด้อ นะครับ ประกันร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่แหละโดยประมาณนะครับผม พี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบค่ะ
เปิดไว้เจ็ดหมื่น
ค่ะ
เปิดราคาไว้เจ็ดหมื่นบาทนะครับนี่เจ็ดสิบต่อรองได้นะครับพี่เพิ่นเปิดไว้นะครับผู้ใดสนใจอยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่อตัวนี้กำลังขึ้นกำลังสีผสมได้แล้วนะครับผมรอผสมนะครับตัวนี้
ต่อรองได้ค่ะ
อ่ะ ยังบ่ทันมีลูกดอกแม่สาวอยู่นะครับ
รับประกันตำหนิให้ทุกอย่าง
ประกันตำหนิทุกอย่าง เอาผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดครับพี่
ศูนย์แปดแปด
พี่เอามาจากโตถามก่อน
อันเอามาน้ำกันละจ้ะจ้ะ
อ๋ออ๋อมานำกันเป็นบ่
จ้ะ
อ่ะ
ศูนย์แปด
เอาฝากฝากเบอร์โทรนำแน่
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์
จ้ะ
พี่หยังครับพี่
พี่นกค่ะ
พี่นกอ่ะผู้ใดสนใจควายดอนพี่น้องเจ็ดหมื่นบาทนี่โทรเข้ามาต่อรองเพิ่นได้เพิ่นเปิดราคาไว้เฮาก็ต่อรองเอานะครับอ่างใหญ่ๆโตใหญ่ๆ แม่สาวนะครับผม
สิบห้า
ไปเบิ่งต่อโตต่อไป
ต่อมาแม่ลูก
ยังท่านได้เบิด ตัวใดพี่ของพี่มีบ่มื้อนี่ มา มามามาทายบัดนี้ สวัสดีครับผม มื้อนี้ตัดผมไหมบ่มื้อนี้
ตัดผมไหม
อ่ะ มาเบิ่งก่อนตัวนี้ตัวนี้ลูกของตัวใดพี่
ตัวนี้สายพัฒนา
ตัวนี้สายพัฒนาของกรมแม่นบ่ นะครับนี่มาเบิ่งเอานะครับพี่น้องแม่สาวบ่พี่ แม่สาวส่วนสูงประกันเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบห้าบ่ แม่นบ่ โดยประมาณเนาะ เอาเจ้าของคุณว่าน่าสิประมาณเกือบร้อยสามสิบพุ่นละ นะครับตัวนี้แม่สาวเบิ่งเอาพี่น้องนี่ คิงดีอยู่ตัวนี้นะครับ ผิวเนียนดี อ่าเบิ่งหน้าตาเพิ่นอัตลักษณ์ชัดเจนบ่นะครับตาแต้มแก้มจ้ำมีบ่พี่น้องเบิ่งเอานะครับเบิ่งเอา เล็บหน้าเล็บหลังนะครับผมทายให้เบิ่งให้เบิดนะครับนี่ เบิ่งโค่นหางหัวหางเพิ่นเบิ่งเอาเด้อนี่นะครับผม นะครับหัวหางงามอยู่นะครับ นี่อีกหางหนึ่งนะครับผมเปิดราคาจักบาทครับพี่ตัวนี้พี่ ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทตัวนี้งัวไอ้ควายประมาณจักเดือนก่อน สองปีป่ะ ปีกว่า ควายประมาณปีกว่านะครับตัวนี้ นะครับปีประมาณปีเจ็ดเดือนนะครับผม เปิดราคา สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้คือเก่า อ่ะพี่น้องตัวแรกของเบนเดอร์สี่หมื่นเจ็ดต่อรองได้นะครับไปเบิ้งอีกพี่ตัวใดอีกวะนี่ ลูกบิ๊กอุทัยบ่ โอ้บิ๊กเบิร์ด <laughs> สายสายบิ๊กอุทัยเนาะสายอุทัย โอ้มาเบิ้งนี่ลูก บิ๊กเบิร์ดนะครับบิ๊กเบิร์ดโอ้ ตัวเธอกับตัวแม่พี่ ตัวแม่สวยๆเลยเนาะ เบิ้งเขามันซะก่อนพี่น้องนี่นี่นี่เนี่ยลูกลูกบิ๊กเบิร์ดพี่น้องเขาเขาสวยดีนะครับผม เขาสวยๆหน้าตาสวยเลยล่ะนะครับตัวนี้ลูกบิ๊กเบิร์ดตัวนี้มีใบอยู่ป่ะพี่ มีใบมีหลอดนะครับใบเกิดเพิ่นมีหลอดเพิ่นมีนะครับวันผสมเพิ่นมีนะครับผมเบิ้งหน้าตานะครับบิ๊กเบิร์ดตัวนี้สวยๆเลยพี่น้องเบิ้งอองข้อบ่นี้จักลันบ่นี้ สามลันวะนะครับเบิ้งเอาพี่น้องนี่ทายลงมาให้เบิ้งฮอดเล็บนะครับ เล็บหน้าเล็บหลังเนี่ยทายให้เบิ้งให้เบิดนะครับผมเนี่ยเบิ้งเอา สวยๆนะครับผมคิงดีตัวนี้นะครับลูกบิ๊กเบิร์ดนี่ส่วนสูงประกันเท่าไหร่ครับพี่ ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนสูงประกันไว้นะครับร้อยยี่สิบเจ็ดโดยประมาณนะครับพี่น้อง ควายประมาณเจ็ดเดือนนะครับนี่เอาเบิ่งเอาช่วงท้ายบิ๊กเบิร์ดเดอร์นี่นะครับโค่นหางเบิ่งขั้วหางเพิ่นนี่ลำแข้งลำขา สวยงามนะครับ เคียงดีโตดีนะครับผมขนเอ่อดกๆเลยนะครับผิวเนียนๆเลยแหละตัวนี้เบิ่งข้อนี่พี่น้องข้อใหญ่ๆนะครับตัวนี้สายพันธุ์ดี เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้สิบสองครับ
สิบสอง เปิดราคาไว้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแต่ว่าไอ้ แม่แม่ใหญ่บ่พี่
มีครับ
แม่แม่ก็สูงเนาะแม่ก็ใหญ่
แม่ประมาณร้อยสี่เจ็ดครับ
แม่ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้องตัวนี้นะครับพ่อกับสายพันธุ์ดีบิ๊กเบิร์ดตัวนี้อ่าสีสูงไปนานเนาะ
บ่ต่ำกว่าร้อยสี่สิบกว่า
สี ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องนะครับอนาคต
ประมาณร้อยสี่สิบสามสี่สี่บ่ขาด
ประมาณร้อยสี่สิบสามสี่สี่บ่ขาดนะครับไปเลี้ยงไปเลี้ยงเบิ่งพี่น้องไปขุน เอาบิ๊กเบิร์ดตัวนี้เปิดราคาไว้แล้วเรียบร้อยเท่าไหร่ก็เมื่อกี้หนึ่งแสน
เดี๋ยวสองหมื่นบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเอาต่อรองกับมาตัวนี้พร้อมใบรับประกันเด้อพี่น้องเด้อมีใบรับประกันนะครับรับประกันทกถอนทุกอย่างคือกัน อ่ะทุกอย่างทุกแนวรับประกันเบิดนะครับของเอ่อเพิ่นอ่ะวันนี้มีอีกบ่พี่
นี่ครับผู้น้อยนี่ครับ
มีอีกคู่หน่อยมันบ่
ผู้นั้นเปิดไว้หาสองครับผู้นั้น
มาเบิงมาเบิงคู่หน่อยนี่บัดนี้โตแม่นางน้อยทั้งสองโต นี่ โตแม่ทั้งสองนะครับนี่เพิ่นเปิดไว้ราคา ห้าสิบสอง ห้าหมื่นสองพี่น้องนี่ห้าหมื่นสองพันบาทต่อรองได้งัวไอ้ควายควายแม่น้อยนะครับนี่เบิ่งเอา
ไว้นั่งหน่อย
ควายแม่นางน้อย นี่ ตัวนี้ไทยๆเฮาแม่นบ่
เว้ยกับพ่อแม่มันมีธรรมดานะครับเว้ยสายพัฒนาเขาเนี่ย
แต่ว่าสายพัฒนาเบิ่งเขาเนาะพี่เนาะนะครับสายพัฒนาทั้งสองตัวนี่ละตัวนี้นะครับจักเดือนละพี่ประมาณจักเดือนตัวละจักเดือน
มันมันสิเขาสี่หาเดือนแล้วครับ
ประมาณห้าเดือนเนาะนะครับโดยประมาณนะพี่น้องประมาณห้าเดือนนะครับ ห้าเดือนถึงหกเดือนนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขามันสายพัฒนานะครับนี่เล็บก็สวยนะครับเล็บสวยทั้งสองตัวเลย อ่ะแข้งขาหน้าขาหลังเบิ่งเอาพี่น้อง นี่นะครับ นี่ช่วงท้ายเพิ่นก็สวยทั้งสองตัวเลยนะครับผมนี่ เอาแม่แม่นางน้อยนี่เปิดราคาไว้สองตัวนี่เพิ่นเปิดห้าสิบสอง
ผมแยกได้ครับ
ห้าหมื่นสองพันแยกได้นะครับผม อ่าผู้ใดอยากแยกก็แยกได้นะครับแล้วแต่สิเอาตัวใดก็เอานะครับสายพัฒนานะครับ เอาวันนี้ของพี่ฝากเบอร์โทรน้ำเนี่ยพี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เก้าสามห้าศูนย์
เก้าสามห้าศูนย์
ครับผม
อ่าในหอยเคนเนาะ
เช่นนี้ครับ
ในหอยเคนพระเอกรูปหล่อนะครับอ่าผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเนาะพี่เนาะนะครับต่อรองกันเข้ามาได้นะครับทุกตัวในตลาดนะครับ
ส่งฟรีร้อยกิโล
ส่งฟรีร้อยกิโลเลยเพิ่นว่า อ่าโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ พ่อสวัสดีครับพ่อ มีเบอร์โทรอยู่เนาะ
มีอยู่ครับ
อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้คือคือสีออกทองทองดอนดอนจังไดนี่ นะครับมาเบิ่งเอาพี่น้องนี่เบิ่งตัวนี้ แม่สาว จักเดือนละพี่พ่อตัวนี้พ่อ
ปีปลายๆครับ
ประมาณปีปลายๆนะครับพี่น้องนี่นะครับโบกก้านดีอยู่ตัวนี้ ขนสวยนะครับหางสวย นี่แข้งขาหลังแข้งขาหน้าเบิ่งเอาพี่น้องนี่ นะครับเพิ่นจูงย่างให้เบิ่งแล้วเอาบ่เบิ่งหน้าตาแน่บ่นี่ เขาสวยๆนะครับเป็นลูกของตัวใดบ่
ผมบ่จักครับ
ตัวนี้ซื้อต่อมาคือกันเนาะพี่นะพ่อเนาะนะครับเอาเบิ่งเอาพี่น้องนะครับ นี่เบิ่งเอา เรียบ เปิดราคาจักบาทพ่อตัวนี้
สี่หมื่นสามครับ
ตัวนี้เปิดไว้ราคา สี่หมื่นสามพัน นะครับ สี่หมื่นสามพัน บาทต่อรองได้นะครับต่อรองเขามาได้พี่น้อง อ่ะ นี่หางยกให้เบิ่งแล้วพี่น้อง สี่หมื่นสามพัน ต่อรองได้มีตัวเดียวนี่บ่ครับ เอาฝากเบอร์โทรน้ำเนี่ยครับผม
ศูนย์แปดสี่
ผู้ใดสนใจโทรมาศูนย์ แปด สี่
เก้าห้าห้า
เก้า ห้า ห้า
เจ็ดสามสี่หนึ่ง
เจ็ด สาม สี่ หนึ่งพ่อยังครับพ่อ
พ่อเดียนครับ
พ่อเดือนนะครับอ้าวโอเคนี่นะพี่น้องเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นสามพันนะครับตัวนี้ อ่านายห้อยแป้ง
ได้กล้วยมากครับ
ได้ควายมาบอกมื้อนี้
แมน
อ่ะกำลังสิปิด อ่าคลิปพอดีมา
จัดแล้วปิดรายการเลยครับ
ปิดปิดคลิปเลยมา
ครับ แม่ห้างครับแม่ห้าง
ตัวนี้อิหยังก็
แม่ห้างครับ
แม่ห้างมหาเสน่ห์บ่
แมน ทัดใส่จัน
<laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งควายเขาเขาเอิ้นเขาหยังนี่เขาตู้บ่
แมนครับแมน
เอาควายเล่เขาว่าควายเล่ควายตู้
หูในโลก
นะครับ แม่ตัวนี้ได้ลูกมาจากโตละบุ
หน้าที่สองครับ
น่าประมาณสองโตนะครับได้มาจากโตมื้อนี่
ได้มาสองครับ
ได้มาสองโตเนาะ
นั่นแม่หนึ่งครับ
เอาตัวนี้น่าสิได้ลูกประมาณสองโตพี่น้องสไตล์บ้านๆเฮานี่ละ
ครับ
แข้งขาก็ดีเบิดทุกอย่างคือกัน
แม่ค้าดีครับแม่ค้าดี
นะครับกลุ่มตีนนี่ใหญ่
ครับ
ใหญ่ๆเลยนะครับผมส่วนสูงก็ประมาณอ่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนาะ
แม่ค้าใหญ่ เมตรสามสิบหน่อยๆนะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบบวก
แม่นครับแม่น
อ่าเปิดราคาจักบาทครับผมตัวนี้
เปิดตัวละสามหมื่นพันครับ
เปิดตัวละ สามหมื่นหนึ่งพัน แต่ว่าอ่างไงอยู่คือกัน
ครับ
นะครับเมตู้ตัวนี้นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน
ย่ำขายจักกี่ขายจักบาท
บาท ย่ำขายก็โทรมาพี่น้องโทรมาต่อรองเอานะครับต่อรองได้อีกนะครับผมนี่
ครับต่อได้
สามหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อรองได้นะครับ
สภาพทับทับบ่ทับบ่หูครับ
เอา อ่ะสื่อมาต่อคือกันเนาะมาเบิ่งโตต่อไป
แม่นครับแม่น บอกบ่ถือแม่นี่ก็
โตต่อไปกับสไตล์บ้านๆเขาคือกันสามหมื่นหนึ่งพัน
คือกันครับผม
คือกันนะครับตัวนี้
แม่นแม่น
นะครับแม่นี่ก็ได้ลูกมาแล้วแม่นบ่
ได้ลูกหนึ่งแล้วครับ
แม่นี่ได้ลูกหนึ่งนะครับผม
สงสัยที่ท้องครับตัวนั้น
แม่นี่ได้ลูกหนึ่งสงสัยสิท้องแต่ว่า
แม่นแม่น
เฮายังบ่การันตีเนาะ
ครับบ่กล้าการันตี
นะครับแต่ว่าคันแม่นว่าอยากตรวจก็ตรวจได้คือเก่านะครับ
ว่าหน้าที่ท้อง
ถ้าสงสัยนะครับผม
ครับผม
สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับตัวนี้นะครับ
เขาดีตัวนั้นบ่ตู้ครับ
อ่ะ นะครับเขาโบตู้ตัวนี้นะครับเขาโบตู้
เขาดีนะเขาดีครับ
หน้าตาดีเล็บเล็บเล็บก็ใส่การได้เล็บดีอยู่นะครับเล็บสวยอยู่นะครับผมนะครับ
ครับ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องส่วนสูงนี่น่าสิประมาณ หนึ่ง
สามห้าขึ้นครับ
ร้อยสามสิบห้านะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ดอกนะครับเปิดราคาไว้
เพิ่นนี่จับว่าท่านได้ต้น
สามหมื่นหนึ่งพัน บาทคือกันตัวนี้นะครับผม
ครับผม
เอาของของใน
คู่นี้หกสิบสองครับคู่นี้
ของของในหอยแป้งมีอยู่สองตัวนะครับเพิ่นเปิดราคาไว้ตัวละสามหมื่นหนึ่งพัน อ่าหกหมื่นสองเพิ่นว่าสองโตแต่ว่าราคาขายอีหลีนั่นให้โทรมา
แมนครับแมน
ให้โทรมาคุยเอาโทรมาต่อเอาเพิ่นว่านะครับ
ฮู้ครับฮู้จับได้ไปได้ครับ
ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจเอาฝากเบอร์โทรน้ำเน่ครับผมบัดนี้
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
แปดสี่เก้าศูนย์ครับผม
แปดสี่เก้าศูนย์
ครับ
อ่านายหอยแป้งหน้ามน
ครับผม
นะครับเอาโอเคขอบคุณหลายๆ
ครับสวัสดีครับ
มัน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 
ครับ
โอ้มาตกใจงัวแต่หน้าบัดนี้
เป็นตาสั่ง
เอาผู้ใดหาอยู่สไตล์ใดพี่น้องนะครับลองเข้ามาเบิ่ง
ตายแล้ว ครับหาเลาะเบิ้งครับ
นะครับ ช่องเพียงพอ channel นะครับโดยเบาชัยศรีสะเกษ channel ก็ทายพี่น้องได้เบิ่งอัปเดตราคาเปรียบเทียบราคานะครับทายแวดล้อมตำนี้ ถามเบอร์โทรของนายห้อยแต่ละท่านให้พี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษาแล้วก็โทรเข้ามา สอบถามต่อรองเอานะครับผู้ใดสนใจแบบใดก็โทรเข้ามาต่อเอาพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้แค่คลิปแล้วครับผม